กลับมาช่วงนี้นะครับคุณผู้ชม สี่ หนึ่ง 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 สอง ศูนย์ สอง ไม่ใช่บอกเลขอะไรนะฮะ เอส เอ็ม เอส ของรายการนะครับคุยกันได้นะครับคุยกัน
ไม่แน่ คนอาจจะคิดว่าสามตัวหลังนี้เป็น
เอา
เลขดีของวันนี้
เอาอย่างนั้นเลยนะอาจารย์นะ เดี๋ยวถ้าถูกขึ้นมาแล้วยุ่งเลยนะแต่ถ้าไม่ถูกก็นี่นะฮะติดต่ออาจารย์ธำรงศักดิ์นะครับ เรื่องของหวยล็อกนะครับนี่เป็น ในรอบหลายๆปีที่โอ้โหเป็นสิบยี่สิบปีนะครับที่มีการจับขบวนการล็อกหวยได้คือคนไทยเนี่ยผมว่ามีคำถามตลอด
ครับ ครับ
อยู่ในใจตลอดว่าตกลงที่เขาจับสลากหมุนเลขสลากหรือว่าจะเปลี่ยนวิธีอะไรต่างๆนานาเนี่ยกองสลากเขาล็อกหวยหรือเปล่า
ครับ
ล็อกได้ไหม
อืม
เออนะฮะน่าสงสัยก็ก็คือคิดกันมาตลอดแล้วบางคนก็ไปเชื่อว่า น่าจะล็อกได้เพราะว่าฉันได้รับสิ่งที่
ครับ
พวกนี้เขาบอกมาใช่ไหมฮะ
อืม
ล่าสุดนะครับมีการจับได้นะครับขบวนการล็อกหวยนะฮะผู้ต้องหาคนสำคัญคือคนนี้นะครับอาจารย์ธำรงศักดิ์นี่นะฮะไม่ใช่อาจารย์ธำรงศักดิ์
ครับ อ่า
หมายถึงคนนี้ชื่อว่านายธนวัฒน์พุกทอง
อืม
แก๊งนี้ทำแบบคือขบวนการล็อกหวยเนี่ยแก๊งนี้ทำมาเป็นยี่สิบปีแล้วตอนนี้ก็นี่เป็นหัวหน้าแก๊งคนสำคัญนะฮะตอนนี้ก็ออกลูกออกหลานแตกหน่อไปเหลืออีกประมาณ สี่ห้า ขบวนการที่เขาต้องไปไล่ตามจับ
ถ้ามองในเชิงของอาชีพนะครับก็ถือว่าคนนี้มีแนวความคิดในการใช้จิตวิทยานะครับในการสร้างอาชีพให้กับตนเองนะครับแต่คราวนี้อาชีพนี้เป็นอาชีพที่หลอกลวงคนนะครับ
ครับ อืม อ่า ครับ นี่กองสลากนะครับเขาก็ไปแจ้ง ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษแล้วก็ร่วมกันสืบสวนสอบสวนแล้วเดี๋ยวนี้ผู้อำนวยการกองสลากนะฮะเป็นตำรวจซะด้วยพลตรีอันธกิจธารีฉัตรนี่ก็เลยช่วยกันสืบสวนสอบสวนวิธีการของแก๊งนี้ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนวุ่นวายหรือว่ายากจนโอ้โหมากมายเลยนะอาจารย์
เขาทำยังไงครับ
ส่ง ส่งอีเมลส่งจดหมายไปตาม ผู้คนต่างๆที่เขาก็ไปหาที่อยู่หาอะไรมานะครับหาเบอร์โทรมาเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ปั๊มตราครุฑปลอมของกองสลากปลอมลายเซ็นของผู้อำนวยการกองสลาก
ครับ
แล้วก็บอกว่าท่านคือผู้โชคดีที่คณะกรรมการกองสลากได้คัดเลือกแล้วสุ่มตรวจแล้วว่าเราจะให้เลขล็อกกับท่านอ่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจไม่ดีเราอยากจะปราบปรามขบวนการหวยเถื่อนอะไรพวกนี้
ครับ
ถ้าท่านไม่เชื่อเอาไปก่อนเลยสองตัว
อ่าทดลองดู
อ่า
อ่าใคร
แล้วถามว่าเออมันจะถูกบางคนถูกไม่ถูกมันจะถูกได้ยังไงเขาใช้วิธีอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าสองตัวเนี่ยนะอาจารย์ คือ นับไปนับมาศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่งอะไรก็แล้วแต่มันจะมีหนึ่งร้อยเลข
หนึ่งร้อยคน
หนึ่งร้อยคน
อ่าต้องถูกแน่หนึ่งคน
มันต้องถูกแน่นอนหนึ่งคนนะฮะแล้ว
ครับ
มันยังหวังผลในภายภาคหน้าด้วยการถ้าท่านถูกท่านต้องแบ่งรางวัลให้เราส่วนหนึ่งด้วย
อื
นี่นะฮะ
ซึ่งอันนี้เป็นการใช้ความเชื่อใจของคนหรือว่า
อืม ครับ
คนที่เรียกว่า ยึดมั่นถือมั่นนะครับว่าเขาให้เราแล้วเราก็ต้องให้เขาคืนนะครับ
ครับ อ๋อ แล้วพอถูกแล้วปุ๊บ
ครับ
อาจารย์เฮ้ยถูกโอ้ของจริงนี่หว่า
ครับ
อ่าต่อไหมพี่นี่สองตัวนะ
อืม ครับ
งวดหน้านะให้สามตัวเลย
นะอันอันนี้ต้องเป็นสมาชิกด้วยนะครับอ่า
ต้องสมัครแต่อาจารย์ต้องสมัครสมาชิกก่อน
ครับ
เนี่ยก็ทำอย่างเงี้ยจนเป็นขบวนการใหญ่แล้วโอ้โหมีลูกค้ารายชื่อที่เขาไปได้หลักฐานมานะครับ
ครับ
เป็นหมื่น
ครับเขาบอกว่าประเด็นประเด็นนี้นะครับก็คือว่าความเชื่อที่ฝังอยู่
เป็นหมื่นคน ครับ อืม
ในคนไทยตลอดมานะครับตั้งแต่มี
ครับ
สลากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในรอบ
อืม
เจ็ดแปดสิบ ปีที่ผ่านมา
ครับ
ก็คือหนึ่งนะครับ เขาเชื่อว่าคนที่มีอำนาจนี้สามารถสั่งการให้เลขไหนออกก็ได้นะครับ
อืม
อย่างเช่นข่าวคราวที่เราบอกว่านั่น รถนายกรัฐมนตรีไปเยือนจังหวัดนั้นแล้วเลขสองตัวสามตัวที่ออกข่าวตามโทรทัศน์หรือว่าตามหนังสือพิมพ์เนี่ยบอกว่านี่คือกระบวนการที่กลายหรือว่าทำให้ชาวบ้านเชื่อมั่นขึ้นยิ่งขึ้นนะครับว่าคนที่มีอำนาจไงทำให้เลขของตนเองออกได้
อ่า ครับ อืม ครับ
เขาเรียกว่ายิ่งเป็นข่าวนะครับข่าวข่าวทำให้กระบวนการเหล่านี้ยิ่งได้รับความเชื่อถือนะครับ
อืม แล้ว
แล้ว
ครับ
ในสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเองผมคิดว่าในตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาประชาชนเนี่ยเฝ้าจับตาตรวจสอบนะครับ
ครับ
แม้แต่วันหวยออกเนี่ยผมเคยไปเฝ้าสังเกตนะมีชาวบ้านออกมาเพื่อจับตาว่าไอ้เจ้าเลขท้ายสองตัวสามตัวไอ้เจ้าลูกกิ้งที่หย่อนลงไปเนี่ยมันถูก
นะฮะ ครับ
ถ้าไฮโลนะครับชาวบ้านเขาบอกว่าไฮโลมันยังกำหนดได้เลยว่าจะออกเลขไหนดังนั้นไอ้เจ้าหวยอย่างเงี้ยมันจะต้องกำหนดได้แน่ๆเห็นไหมครับ
อืม อืม คือบางคนบอกเห็นหมุนๆอย่างนี้นะแต่ความจริงแล้วเขาเอาลูกที่ต้องการไปแช่น้ำแข็งไว้ให้มันเย็นๆอะไรเงี้ยคนที่ล้วงไปจะรู้ว่าต้องเอาลูกเย็นๆอะไรอะไรก็ว่ากันไปถ้าเป็นตอนตักเมื่อวิธีแบบเคยใช้แบบตักก็มีนะเพื่อแก้ปัญหาว่าเดี๋ยวมาหาว่ามีมือเย็นมือร้อน
ใช่ มีแม่เหล็กหรืออะไรเงี้ย อ่า ใช่ นี่นี่คือปัญหาของกองสลากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับว่าเขาก็ต้องทำให้ตนเองนะหลุดออกจากข้อกล่าวหาให้ได้นะแต่ข้อกล่าวหาใหม่ๆก็ตามมานะครับอันนี้เป็นส่วนของกองสลากเพราะว่าเงินมันเยอะไงอย่างเช่นลอตเตอรี่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผลิต
ก็มีแม่เหล็กอะไรเงี้ย อืม ครับ เนี่ยก็เลยไปไล่จับมา ใช่ไหมฮะ อืม
ต่องวดนี้กี่ล้านฉบับแต่เขาส่งเงินให้กับรัฐบาล
ครับ อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปีนะครับแต่หมายความว่าลอตเตอรี่เขาบอกว่าลอตเตอรี่เนี่ยมันชาวบ้านซื้อได้ยากยิ่งชาวบ้านต่างจังหวัดและอยู่ในชนบทนะครับ
อืม อ่า เออ
เขาเรียกว่าการค้าเนี่ยไม่ direct sale นะครับไม่ไม่เข้าถึงที่
การเข้าถึงมัน ยาก <laughs> เออ
ถึงความฝันแต่หวยใต้ดินเนี่ยเขาบอกว่าเข้าถึงถึงความฝันทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้
ครับ อืม
ก็คือคืนนี้ต้องนั่งฝันว่าตนเองนะ ฝันว่าอะไรหรือไปหาสิ่งซึ่งแปลกประหลาดมาเพื่อที่จะได้เขาเรียกว่า
อืม
กำหนดว่าตัวเลขมันคืออะไรเขาเรียกว่ามันทำให้คนซื้อหวยเนี่ยมีกิจกรรมประจำวันนะครับออพอผมศึกษานะผมตกใจมากเลยเขาบอกว่าร้านค้าทองนะครับพอวันหวยออกเนี่ยร้านค้าทองแทบปิดเลยนะครับ
อื ม ครับ ไม่มีคนซื้อทอง
ไม่มีคนซื้อทอง
ซื้อหวยหมด
นะครับรวมทั้งตลาดสดต่างๆเขาบอกว่าพอช่วง
อืม
สายๆเนี่ยเงียบเหงามากนะครับทุกคน
อืม
เพ่งภาวนาสิ่งซึ่งจะเป็นตัวเลขให้ได้
อันนี้น่าคิดเพราะว่า
ครับ
เอาละ กองสลากจับปราบขบวนการล็อกหวยหลอกลวงเนี่ยได้แต่ว่าส่วนหนึ่งคือทำยังไงอันนี้ส่วนสำคัญกว่าคือทำยังไงให้คนไม่ซื้อหวยใต้ดิน
ครับ ครับ
แล้วมาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะเพราะว่าอย่างหวยใต้ดินเนี่ย ชาวบ้านเข้าถึงง่ายกว่าเพราะว่าสิบบาทก็แทงได้
ครับ
ห้าบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทก็แทงได้แต่ว่าซื้อสลากเนี่ยถ้าเอาแค่ใบเดียวนะฮะก็ยังโอ้โหเป็นร้อยอ่ะ
เนี่ยมีงานศึกษานะครับเขาบอกว่าใครเล่นหวยกันบ้างนะครับเขาบอกว่าคนอายุตั้งแต่สิบห้าปีในสังคมไทยนะครับ
อืม อืม ครับ
เล่นหวยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ สิบห้าเล่นแล้วเหรอ
ตั้งแต่สิบห้าเลยนะครับนักเรียนนักศึกษาเล่นหมดนะครับ
อ่า ครับ
สิบห้า เอ่อ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตีค่าว่าประมาณสามสิบล้านคนนะครับทั้งประเทศเล่นหวยแล้วใครเล่นมากที่สุดปรากฏว่าคนที่มีระดับรายได้ต่ำกว่า
อืม ครับ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
อ่า
และอยู่ต่างจังหวัดและอยู่ในชนบทเนี่ยเล่นมากที่สุดนะครับ
มันเป็นความฝันไงความหวัง หวังสุดท้ายในชีวิต
นี่นี่คำอธิบาย
หรือหวังสุดท้ายในเดือนนี้ก็ยังดี
เขาเรียกว่าเป็นการเสี่ยงโชคนะครับเนื่องจากว่าการกระบวนการหารายได้ที่จะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีหนทางดังนั้นการเสี่ยงโชคเนี่ยจึงเข้ามา
อืม ครับ อืม ครับ
แต่บางคนบอกว่านี่มันเป็นความสนุกนะครับ
อ่า
มันเป็นความสนุกมันไม่มันทำให้ชีวิตมีชีวิตชีวาแต่ทั้งหมดนั้นนะครับเขาบอกว่ามูลค่าของหวยใต้ดินทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
อยู่ประมาณสองนะครับเขาเรียกว่าอยู่ประมาณ สองแสน ถึง ห้าแสน ล้านบาทต่อปีมากกว่าหวยรัฐบาลประมาณสามเท่า
โอ้โห กองสลากส่งรายได้รัฐบาลหมื่นกว่าล้านต่อปีแต่หวยใต้ดินมูลค่าการแทงกันทั้งปีสองแสนกว่าล้าน
ใช่ครับ ใช่ สองแสน ถึง ห้าแสนนี่ตามการประมาณนะครับแล้วก่อให้เกิดเขาเรียกว่าจังหวัดเนี่ยบางจังหวัดนะมีเจ้ามือหวยเนี่ยร้อยกว่าคนและไม่อั้นหรือว่าอั้นไว้ที่หนึ่งร้อยล้านบาทนะครับเขาเรียกว่า
อืม ครับ อืม ครับ
ทุกจังหวัดรู้ดีว่าใครเป็นเจ้ามือหวย
อ่าถูกต้องนะฮะ
นะครับ
<laughs> ก็เนี่ยแหละฮะก็อย่างที่ก็ต้องรอว่ากองสลากเขาจะอะไรนะหวยบนหวยใต้ดินบนดินสองตัวสามตัวที่จะเอามาทำเนี่ย
ครับ
จะมาแก้ปัญหาได้ไหมถ้าทำคลอดออกมาได้แล้วจริง
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเงินกลับเข้ามาสู่ระบบของการใช้จ่ายของภาครัฐนะครับแต่หวยใต้ดินเนี่ยเงินไปอยู่ที่ใครนะครับ
ๆอืม อืม เออ
คนเล่นได้น้อยแน่ๆนะครับแต่เงินจำนวนมากเนี่ยไปอยู่ที่ใครนี่เป็น
เอาแน่นอน อืม
หวยใครรวยครับ
ครับ อ่านะฮะก็ทำงานทำมาหากินนี่แหละดีที่สุดนะครับอ่าเดี๋ยวพักกันก่อนนะฮะอาจารย์ช่วงหน้ากลับมาช่วงเล่าธรรมนะครับช่วงนี้เดี๋ยวผมพยายามหาขูดขูดขูดแถวตัวอาจารย์ก่อนเผื่อจะเจออะไรบ้างนะ
ครับ
พักกันครู่เดียวนะครับ